เพลงนี้มอบสำหรับสาวออสเตรเลียทุกคน <laughs> โอ้ยต้องทำเสียงเป็นๆไปเอเอ็มมันจะคืออีสานจากน้อย โอ้ยละน้อ อาวานอนคืนนี้ฝันดีคักแน่ฝันว่าแม่บักหน่อยได้คำก่อนเท่าหัว ฝันเห็นบัวเกตแก้วแวววับสดใสฝันว่าไปในเมืองเที่ยวนครจอนเรีย ดูริเกหนังเรื่องกินก๋วยเตี๋ยวเกี่ยวบะหมี่ฝันได้เป็นเศรษฐีฝันว่ามีรถเบนซ์ฝันเป็นผ่านเจ้าพญา บ่เคยหิวอ่อน ได้กินปลาทุกชนิดมีปลาสมปลาก้อย ปลาแดกปลาต่างๆมีชีวิตราเรื่อง